สวัสดีค่ะเพื่อนๆฟอกมาแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ฟอกก็มีเรื่องมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้ฟอกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟอกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อนๆคงได้เห็นในตามปกคลิปแล้วว่า เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันในวันนี้ใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะ ไอ้ยาวๆนั่นแหละค่ะ คือชื่อของสิ่งที่เราจะเอามาแชร์กันในวันนี้ ไม่ใช่ชื่อของวิทยานิพนธ์แต่อย่างใดนะคะ อืม โอเค พูดมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงสงสัยว่า ไอ้ที่ฟอกพิมพ์ไว้ในชื่อปกคลิปนะคะ Mad as a Hatter มันคืออะไร ทำไมต้องเป็น Hatter ด้วยล่ะ หรือช่างทำหมวกด้วยล่ะ ทำไมไม่เป็นอาชีพอื่นล่ะที่เขา mad อ่ะ ต้องขอต้องขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่า ไอ้ mad as a hatter หรือ as mad as a hatter เนี่ย มันเป็นสำนวนค่ะ แปลว่าบ้า เพี้ยน พิลึก แปลกคนประมาณนี้ค่ะ อืม คราวนี้ก็มาดูกันบ้างนะคะว่าทำไมต้องเป็น hatter ที่หรือช่างทำหมวกเนี่ยนะคะ ที่ต้องเป็นคนบ้าคนเพี้ยน อืม เรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือในศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ ผู้ที่อังกฤษเขานิยมจะใส่หมวกกันใช่ไหมคะ จะเห็นได้ตาม เออ หนังพีเรียดอะเนอะ อืม ก็จะนิยม ตอนช่วงนั้นก็จะนิยมแบบใส่หมวกกันก็มีหมวกหลายรูปหลายรูปแบบนะคะ ก็มีเครื่องประดับประดาต่างๆกันไปเนาะ อืม มัน ไอ้ความนิยมอย่างเนี้ยเนี่ย มันก็ทำให้มีหลายคนผันตัวมาเป็นช่างทำหมวกเนี่ยเนาะ อืม ในสมัยนั้นนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าใครอ่ะเป็นช่างทำหมวก ให้ดูคนที่เดินตาลอยๆ เหมือนเมาอะไรสักอย่างเนี่ย พูดจาไม่รู้เรื่อง อืม แต่ที่พวกเขาเป็นอย่างนั้นไม่มีเหตุผลนะคะ อืม ก็เพราะว่าช่างทำหมวกเนี่ยสมัยนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับสารระเหยอยู่ตลอดเวลาเนาะ อืม เนื่องจากช่างทำหมวกเนี่ย จะใช้สารระเหยชนิดหนึ่งเนี่ย ยึดติดอีปีกหมวกกับตัวหมวกเนี่ย หรือและเออยึดติดอีพวกอ c เซสซอรี่เนี่ยที่ติดกับหมวกสารชนิดนั้นก็คือทินเนอร์นั่นเอง อืม และนี่ก็คือนะคะคำตอบที่บอกว่าทำไม hatter เขาถึงต้อง mad อืม ก็เพราะสารทินเนอร์เนาะอืม นอกจากนั้นนะ ฟอกยังเคยได้ยินว่า เอ้เจ้า idiom ตัวเนี้ยเนี่ย as mad as a hatter หรือ mad as a hatter เนี่ย มันแปลสามารถแปลได้ว่าโกรธจนแทบคลั่งได้เหมือนกัน อืม โอเค นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม เออ hatter ถึงต้อง mad คือที่มาทั้งหมดเนี่ยของเอเจ้า idiom ตัวเนี้ยสำนวนตัวเนี้ยเนี่ยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะอืม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเนาะอืม เดี๋ยวฟอกจะกลับมาอ่านของทุกคนเลย แต่แต่สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ